ที่ทำ
เรากำลัง
เรื่องโลกฝักบัวจนที่ทานรดน้ำ
ดูวิธีการทำขนมโชกหรือว่าขนมฝักบัวนะคะเดี๋ยวเรามาถามกันว่าในเนี้ยค่ะใส่อะไรบ้างคะใส่อะไรบ้างคะ
วัดใจสำคัญ ในที่การ เป็นการ โดยเคารพ
อ๋อ มีอันน้ำตาลทรายขาว
บูชา นะครับคุณพระฤดี
ค่ะ
แล้วก็ใบเตย
สองเกียรติ
ค่ะ
พุทธาจารย์
แล้วก็มะพร้าว
คุณ
มะพร้าวแล้วทำยัง
ใช่ค่ะ
วิภาโกวาหาร
ไงถึงไปเป็นอย่างนี้คะ
โอ้ยนวดจน
นะครับ
อ๋อนวดนวดเท่าไหร่คะ
คุณ นารีนะครับ
นวดนั่งนวดใช้เวลานวด
บัว
นาน
อืม
หารนะครับ
อยู่
แล้วทำไมมันถึงเป็นน้ำน้ำได้คะ
จากวัดบัวหารอำเภอบัวหารของ
ก็นวดแล้วเราก็ใส่นะน้ำใบเตยอ่ะ
ดร สุ สิงห์
อ๋อ
ที่เราคั้นอ่ะ ที่เราปั่น
ใส่น้ำใบ
ที่
ค่ะ แล้ว
เตย
กุลนะครับ
ก็น้ำมะพร้าวน้ำ
พระครู
ค่ะ
กะทิน่ะ
สุรศักดิ์
อ๋
ที่เราคั้น
วัดหนองพุทรานะ
อ
สด
ครับ
อืมที่เราคั้นสดๆใช่ไหมคะ
เลขาพระโพ
ๆอย่าบ้ายหนู
นี่เราเราก็
เดินทาง
เอามาทอด
นะครับได้สำเร็จเป็นทางจากวัดผาสุก
นะคะ ต้องใจเย็นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ศรีมหาโพธิ์
อ่า
นะครับ
ถ้าเราอยากให้เป็นสีน้ำไอ้ใบ
เดินทางจากวัดโชคมงคลที่มี
อ๋อ ตัวไม้นี่ก็ทำให้มันเป็นแหนตรงกลางค่ะเพราะว่า
ก็เป็นไม่ให้ นะครับให้มา
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้วใส่จานโชว์หน่อย
ตอนนี้ก็ขอเชิญ ด้านหน้าแสดงคือให้กับเจ้าหน้าที่
นี่เลยน่ากินสุดปุดปุดนะคะนี่เลยนะ
ได้ทำช่วย ดู
เนี่ย
คะ
ให้กับ
พอไฟมันแรงมันก็จะ
สถานที่
ค่ะเอ่อ
ไม่ค่อย
ผู้ใหญ่จงศักดิ์ศรีวิไลผู้ใหญ่กิติ
ต้องถามว่าใช้ไฟแรงหรือว่าไฟอ่อนคะ
ไฟปานกลางค่ะ
ศักดิ์ศรี
เพราะ
ไฟปาน
เกิดผู้ใหญ่
ว่าอ่อนมากก็ไม่
กลาง
สำราญ
ได้
อ่าแล้วมีต้องมีการโยกย้ายใส่สะโพกไม้ด้วยใช่ไหม
และท่านผู้นำชุมชน สอบต
โยก
โยกไม้
อ่ะโยกไม้โยกไม้
ศูนย์ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและพระครูโรงเรียนบ้านเจ้าพงนะครับ
อ่าคุณยายรับมุกหนูอีกนะ ไม่ใช่โยกสะโพกโยกไม้
รวมทั้งคณะกรรมการ
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอันนะคะ ไฟพอประมาณนี้นะคะเลยนี่นะคะ
วัดปฐมวนารามนะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกัน
นี่อ่า
ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกภาคส่วนนะครับที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันใน
นี่มาเป็นโรงทานนะคะ
งานบุญใหญ่ครั้งนี้
สองอันแล้วนะคะ
นะครับถามบัวก็
นี่เลยค่ะ
กันน้ำมันหน่อย
บัว ตั้งแต่พระครูมาอยู่นี่ไม่เคยจัดงานใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่พระครูสุนทรประจำรังสี
ต้องใจเย็นนะคะ